ประวัติศาสตร์ถูกสร้างขึ้นแล้ว ปรากฏการณ์ที่หลายคนไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นได้จริงๆ ก็เกิดขึ้นแล้ว เมื่อบรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกรวมตัวกันถือครอง Bitcoin มากกว่า 1 ล้านเหรียญเป็นครั้งแรกในประวัติการณ์ แต่นี่คือจุดที่เริ่มน่าสนใจตัวเลขที่ว่า 1 ล้าน BTC นี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดาหากแปลงเป็นเงินบาทแล้วจะได้มูลค่าสูงถึง 4 ล้านล้านบาท ยิ่งไปกว่านั้นปริมาณ Bitcoin ที่บริษัทเหล่านี้ถือครองคิดเป็น 5%ของจำนวน Bitcoin ทั้งหมดที่จะมีได้เพียง 21 ล้านเหรียญเท่านั้นข้อมูลจาก Bitcoin Treasuries ในเดือนกันยายน 2025 เผยให้เห็นภาพที่ชัดเจนว่าการยอมรับ Bitcoin ในแวดวงธุรกิจขนาดใหญ่และสถาบันการเงินกำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว หากพูดถึงผู้บุกเบิกกระแสนี้ต้องยกให้ MicroStrategy และ MichaelSaylor ที่ถือเป็นนักลงทุนตัวจริงที่ไม่เคยหยุดซื้อ Bitcoin ทุกครั้งที่ราคาลดลงซึ่งกลยุทธ์ Buy the Dip หรือการซื้อตอนราคาตกนี้ทำให้พวกเขาขึ้นสู่อันดับหนึ่งของผู้ถือครอง Bitcoin มากที่สุดที่น่าสนใจคือบริษัทอื่น ๆ ที่ไม่ได้อยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีโดยตรงก็เริ่มหันมาใช้ Bitcoin เป็นเครื่องมือในการจัดการเงินทุนสำรอง Treasury Management มากขึ้น โดยมีเหตุผลหลัก 2 ประการคือเพื่อป้องกันผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นและเพื่อกระจายความเสี่ยงออกจากการถือครองเงินสดและพันธบัตรรัฐบาลเพียงอย่างเดียว และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไปจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เกิดการสะสม Bitcoin ครั้งใหญ่นี้ คือการที่ SEC อนุมัติให้มี Spot Bitcoin ETF ในปี 2024 ซึ่งเปรียบเสมือนประตูสู่การยอมรับ Bitcoin ในสายตาของสถาบันการเงินและบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ผลที่ตามมาคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโครงสร้างการลงทุนรายงานจาก Standard Chartered ชี้ให้เห็นว่าในช่วงเพียง 2 เดือนที่ผ่านมามีบริษัทที่ไม่ใช่ธุรกิจคริปโตถึง 61 แห่งตัดสินใจเพิ่ม Bitcoin เข้าในพอร์ตการลงทุนเป็นครั้งแรกรวมปริมาณมากกว่า 100,000 BTC แต่นี่คือจุดที่เริ่มขัดแย้งกัน แม้ว่าแนวโน้มการสะสม Bitcoin ของบริษัทขนาดใหญ่จะสร้างแรงกดดันต่อปริมาณ Bitcoin ที่เหลืออยู่ในตลาด และมีนักวิเคราะห์หลายคนคาดการณ์ว่าราคาอาจพุ่งไปแตะระดับ 120,000 ดอลลาร์สหรัฐในอนาคตอันใกล้ แต่ผู้เชี่ยวชาญบางกลุ่มยังคงเตือนถึงความผันผวนสูง High Volatility ที่เป็นลักษณะเฉพาะของ Bitcoin ที่ไม่ควรมองข้าม ประเด็นที่น่าคิดคือการที่องค์กรจำนวนมากเปลี่ยนจากการถือครองเงินสดมาเป็นการลงทุนใน Bitcoin นั้นอาจเป็นดาบสองคมหนึ่งคือช่วยสร้างความเชื่อมั่นและเสถียรภาพให้กับตลาด แต่อีกด้านหนึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงสูงหากเกิดสถานการณ์ที่บริษัทเหล่านี้ต้องขาย Bitcoin ในปริมาณมากพร้อมกันซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อราคาและตลาดโดยรวม ไม่ว่าเราจะมองเหตุการณ์นี้ในมุมไหนสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ Bitcoin กำลังเปลี่ยนบทบาทจากสินทรัพย์ทางเลือก alternative asset ไปสู่สินทรัพย์หลัก main asset ที่บริษัทมหาชนทั่วโลกให้ความสำคัญและน่าเชื่อถืออย่างจริงจัง คำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าการที่บริษัทใหญ่ๆ หันมาถือ Bitcoin ในปริมาณมากขนาดนี้เป็นสัญญาณบวกที่แสดงถึงอนาคตที่สดใส หรือเป็นสัญญาณเตือนของฟองสบู่ที่กำลังจะแตก แล้วหากเป็นคุณที่บริหารบริษัทคุณจะกล้าตัดสินใจลงทุนใน Bitcoin เป็นส่วนหนึ่งของเงินทุนสำรองหรือไม่ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์